เราได้เห็นนะครับ ทำงานนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ นะครับขึ้นขับก็ขับได้ง่ายพวงมาลัยเบาไหมครับพี่ อ่า นะครับ เบานะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการขับนะครับแบบนี้นะครับ สบายๆเนี่ยครับดูเราอยาก สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่พื้นที่ ที่นานะครับที่บ้านแก้งนะครับที่วานรนิวาสนะครับที่สกลนครนะครับตอนนี้รถเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ อ่าจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เรามาต่อกันนะครับ ที่ดินแข็งมากนะก็ฟางนอนอย่างนี้นะครับ Newtech Tractor นะครับก็ทำงานได้เต็มที่เลยครับ ไถดินแข็งฟางนอน ไถนาดินแข็งฟางนอน <laughs> เพื่อให้ท่านได้เห็นการใช้งานจริงเมื่อท่านได้เห็นความจริงเนี่ยท่านก็จะได้ตัดสินใจได้นะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยมันเป็น สิทธิและก็เงินในกระเป๋าของทุกท่านนะครับแต่สามารถที่ท่านจะพิจารณาจากข้อมูลที่ได้เห็นได้ครับ ส่วน Newtech Tractor เราอยากให้ดูนะครับล้อนะครับการทำงานล้อน่าจะล้อใหญ่นะครับการลุยอุปสรรคก็จะดีขึ้นนะครับ และเนี่ยครับ อาจจะเห็นว่าดินเนี่ยเข้ายากมากเพราะแข็งจริงๆครับแต่การแข็งเนี่ยนะครับ Newtech Tractor ก็ไม่ได้ใช้น้ำหนักผานในการกด แต่ใช้ในการกดของไฮดรอลิกและก็แรงที่จากการออกแบบนะครับแบบนี้นะครับ ทำให้ไถได้เลยแหละ นะครับ นะครับแล้วก็ฟางก็นอนคุมพื้นที่เต็มไปหมดเลยครับ มันก็จะหอบฟางค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ เอาละเดี๋ยวผม ถ่ายให้ท่านดูให้เห็น ให้ดูกันทำงานในการลุยนะครับ ในพื้นที่ดินแข็งมากครับดินแข็งจริงๆครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะโทรมาคุยหรือสอบถามก็ได้นะครับผมหนุ่มวรพลนะครับก็ยินดีนะครับถ้าจะตอบคำถามนะครับในในเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ถ้าเป็นทางเรื่องเทคนิคนะครับอยากคุยกันในช่างสำเริงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ว่าพื้นที่เราเป็นยังไงนะครับใช้งานได้ไหม แต่ว่า Newtech Tractor เรานะครับทั้งช่อง YouTube ก็มีนะครับแล้ว Facebook เมื่อกี้ก็เพิ่งไลฟ์ Facebook ไปนะครับ ก็ ทำให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นภาพจริงนะครับกับกับการใช้งานในพื้นที่จริงนะครับแล้วก็พื้นที่จริงสภาพจริงส่งหน้างานจริงครับนี่คือรถที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เรียบร้อย นะฮะให้ดูนะครับ หอบกันขนาดไหนฟางหนาขนาดไหนนะครับดูครับ ตรงนี้เราก็ตั้ง ดินแข็งจริงๆครับ ตรงนี้เราก็ไถไถดาไปก่อนนะครับตรงนี้ นี่ครับ นะฮะ การปีนขึ้นหัวคันนานะครับผมก็น่าสูงมากเลยนะครับตรงนี้ นะครับ นายช่างสำเริงจะปีนให้ดูแล้วครับโอเค นะฮะสูงมากๆจริงๆครับ ถ้าส่งให้ก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยสูงมากๆจริงๆครับถ่ายอยู่ครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวนะฮะ จอดปุ๊บนะครับแล้วการขึ้นหัวคันนานะครับในที่สูงๆนะครับ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยนะครับสูงจริงๆครับเนี่ยผมลงปุ๊บอย่างเงี้ยยังสูงมากเลยนะฮะ เนี่ย โอเค เรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ Newtech Tractor นะครับก็นะครับเปลี่ยน จากผานสามนะครับที่ไถเมื่อกี้นะครับมาใส่เป็นใบดันนะครับซึ่งเอาไปใส่ด้านหน้าและด้านหลังก็ได้นะครับนี่ใส่ตะขอเข้าไปแล้วก็ใส่ ด้านหลังนะครับเพื่อทำการขูดนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยละเอียดขึ้นครับ ตรงนี้ก็จะทำให้นะครับการเตรียมดินเพาะปลูกเนี่ยก็จะง่ายขึ้นและบางทีก็ไม่ต้องไปปั่นดินเลยนะครับเห็นไหมดินก็ขูดไปขูดมาวัชพืชก็ไปด้วยนะครับหญ้าฟางอะไรทั้งหลายนะครับ ก็จะไปด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ ตอนนี้ก็ขูดนะครับ และเดี๋ยวก็ขูดแบบนี้นะครับดินอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับก็จะค่อยๆทยอยนะครับแตกนะครับและละเอียดขึ้นนะครับแต่ไม่ไม่ป่นจนร่วนนะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ก็ ใช้อุปกรณ์ที่มีในตัวรถนี่แหละครับในการที่จะช่วยงาน เนี่ย เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นเครื่อง ปึ๊บ นะฮะ นี่คือความอเนกประสงค์นะครับ เนี่ยตัวขูดนะครับขูดฟางขูดอะไรออกนะครับหรือจะเป็นการขูดวัชพืชก็ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับก็คือการใส่ในเครื่องหยอดข้าวนะครับ ก็เครื่องหยอดข้าวนี่จะเป็นเครื่องหยอดข้าวสี่แถวนะครับ ก็สามารถที่จะ หยอดในนาแห้งได้เลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะถ่ายเลยนะ นี่ครับก็คือการติดในตั้งในเครื่องหยอดข้าวนะครับ เราก็สามารถหยอดนะครับ นะฮะนี่คือการหยอดจาก Newtech Tractor นะครับเนี่ยฮะ สะดวกสบายนะครับในการทำงานก็สามารถที่จะทำนาแล้วก็หยอดเมล็ดพันธุ์ได้เรียบร้อยเลยครับ นี่ก็คือเราไม่ได้ปั่นดินเลยนะฮะเราใช้เครื่องเอ่อเราใช้ใบดันนะครับมาขูดดินให้นะครับ ตีให้ ละเอียดขึ้นนะครับมามามาขูดให้ละเอียดขึ้นครับ นะฮะ สามารถติดตั้งเครื่องหยอดข้าวได้ทันทีเลยครับตรงนี้ก็สะดวกนะครับกับการทำนานะครับ เห็นไหมครับว่า ติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากครับแค่ใส่สลักเท่านั้นเองนะครับ ทำงานนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ นะครับขึ้นขับก็ขับได้ง่ายพวงมาลัยเบาไหมครับพี่ อ่า นะครับ เบานะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการขับนะครับแบบนี้นะครับ สบายๆเนี่ยครับดูเราอยากให้ดูการวางขานะครับของพี่สมสมัยนะครับก็วางธรรมดาเลยนะครับแบบนี้นะครับคือ ธรรมชาติแล้วก็เดี๋ยวเราถ้าจะเบรกก็มีที่จุดเบรกจุดเดียวนะครับตรงนี้
ตอนแรกนี่จะซื้อ Newtech มาใช้นี่ ดูจากที่ไหนมา
อ๋อดูจากใน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
YouTube ใช่ไหมฮะ
พูดใช่ใช่ใช่แฟนเขาส่งมาให้ดู
ครับ ครับ แล้วพอได้ลองขับ ลองไถดูแล้ว ลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นิ่มดีนะคะไม่ไม่เวลาขับนะมันไม่กระแทกมาก
ครับ อันนี้คิดว่าเมื่อซื้อมาเนี่ยจะใช้เองป่ะฮะ
ใช้เองค่ะ
ครับ นะครับ แล้ว โทษทีที่นี้ที่ไหนฮะ
บ้านแก้งค่ะ
บ้านแก้ง
อำเภอวานอน
อำเภอวานอนจังหวัด
จังหวัด
สกลนคร
ครับ ผมดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เลือก Newtech ก็ขอให้ Newtech ได้มีโอกาสได้รับใช้นะครับ ครับ ถามชื่อยังหนุ่ม
อ๋อเนี่ย
ชื่อชื่ออะไร
สมสมัยบุญเฮาค่ะ
ครับครับครับงั้นต้องขอบคุณมากๆอีกทีหนึ่งครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวต้องดูอีกคลิป